สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้ม เราไปทำอาหารเมนูเด็ดๆกันค่ะ วันนี้ป้าส้มจะพาไปทำแกงขี้เหล็กแบบสไตล์แบบทางใต้นะคะ จะมีการโขลกพริกแกงเองค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปซื้อนะคะ แล้วก็มาดูว่าพริกแกงเผ็ดใต้กับพริกแกงเผ็ดภาคเหนือมันมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ รับรองว่าเมนูนี้อร่อยแน่นอนค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หอยแมลงภู่สดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ตามป้าส้มเข้าครัวกันเลย วันนี้ป้าส้มจะพามาตำน้ำพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ แกงเผ็ดใต้แกงเผ็ดเหนือ มันต่างกันยังไงนะคะ อย่างที่ป้าส้มบอกนะ อาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แต่คนคือป้าส้มเคยเป็นสะใภ้คนใต้มาก่อนนะคะ ถ้าแกงเผ็ดเนี่ย เขาก็จะใช้พริกไทยนะคะ กระเทียม ตะไคร้ ข่า ขมิ้นนะคะ จะสังเกตว่าไม่มีหอมแดงนะคะ แล้วก็ใช้พริก พริก พริกแห้งเนี่ยค่ะ ป้าส้มตำแค่พอ ขออภัยเมื่อกี้มีคนเข้ามาอ่ะ เอาใส่แค่พอกินทีละคาบนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะแตกต่างจากน้ำพริกแกงเผ็ดภาคเหนือ ภาคเหนือเราจะใส่รากผักชี ใส่ผิวมะกรูดด้วย ใส่หอมแดงด้วยนะคะ อันนี้ป้าส้มก็ตำพริกแกงมาละเอียดได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวป้าส้มก็จะไปตำใส่กะปิค่ะ รู้ไหมว่าพริกแกงเราตำกินเองเนี่ย มันทั้งสดใหม่และหอมเครื่องเทศนะคะ ที่เราซื้อมาเราไม่รู้ว่าเขาทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เพื่อนๆ ลองทำตามนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดใต้จะอีกแบบหนึ่ง น้ำพริกแกงเผ็ดเหนือจะอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในครัวกันเลยค่ะว่าป้าส้มตำพริกแกงเผ็ดใต้เนี่ยป้าส้มจะไปทำกับข้าวเมนูอะไรเติมกะปินะคะ ใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวจะโขลกรวมกันนะคะโขลกให้มันจะโขลกกะปิกับพริกแกงให้เข้ากันนิดๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักขี้เหล็กลงไป วันนี้จะทำเมนูแกงขี้เหล็กใส่หอยนางรมนะคะ โอเค พอก่อนค่ะ แกะขี้เหล็กลงไปแล้วป้าส้มตำขี้เหล็ก ตำขี้เหล็กใส่ในพริกแกงเลยนะคะ ถ้าคนใต้เขาแกงผักขี้เหล็กเขาจะแกงแบบนี้นะคะป้าส้มผักขี้เหล็กที่สวนป้าส้มเองค่ะ เราไม่แกงเยอะนะคะ แกงถ้วยเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตตำก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เตรียมเข้าครัวนะคะ วันนี้ป้าส้มจะทำแกงขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กนี้ป้าส้มโขลกกับพริกแกงแล้วนะคะ เหมือนที่บอกไปตอนตอนต้นคลิปนะคะ เป็นอีกเมนูอาหารใต้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่อร่อยมากค่ะ ป้าส้มคนเหนือทำไมถึงชอบทำอาหารใต้ล่ะคะ เพราะว่าเคยเป็นสะใภ้คนใต้มาก่อนนะคะ ก็เลยมีเคล็ดลับ เยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าแม่แฟนกลัวลูกชายเขาอดนะคะ แม่แฟนเขาจะ มีอะไรเขาก็จะสอนหมดเลยนะคะ วันนี้ป้าส้มจะแกงใส่หอยแมลงภู่นะคะ หอยแมลงภู่แบบสด ป้าส้ม ล้าง ล้าง เขาล้างมาแล้วเราเทน้ำออก อันนี้ป้าส้มแช่กับน้ำดื่มที่เราในตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปกรองออกให้สะเด็ดน้ำนะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีน้ำตาลปึกค่ะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ กะทิค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็พริกแกงของเรา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะ
ทำการแกง
จะใส่น้ำล้างครกลงไปก่อน ทำไมถึงไม่ใส่กะทิก่อนล่ะคะ เพราะว่าเราจะ เคล็ดลับของคนเหนือเนาะ เหนือผสมใต้ค่ะ เราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปก่อนค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ น้ำล้างครกที่ป้าส้มโขลกพริกแกงนี่แหละค่ะ นะคะ แล้วก็เอากะทิใส่เลยค่ะป้า ใส่กะทิผสมลงไป ถ้าใส่แต่กะทิอย่างเดียวกลัวมันไม่พอไงคะเพื่อนๆนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาผักขี้เหล็กมาใส่เลยค่ะป้า ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ ค่อยๆคนนะคะ อย่าให้กะทิแตกมันค่ะ ป้าใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็จะคนเลยนะคะ คนค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆคน ใส่ผงปรุงรสหมูลงไปนะคะ ผงรสดีนะคะ เอาแค่นั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนว่าถ้าขาดอะไรเราค่อยปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่าในน้ำพริกของเรามันจะมีเกลือกะปิแล้วนะคะ อันนั้นไว้ทีหลังค่ะป้า ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลังนะคะ จะสังเกตว่าป้าส้มยังไม่ได้ใส่หอยนะคะป้าส้มใช้หอยแมลงภู่สด ทีนี้เราก็จะปรุงรสเพิ่มนะคะ ใส่น้ำปลากับชูรสลงไปนิดหนึ่งนะคะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ใส่ใส่นิดหน่อยพอให้มีรสอูมามินะคะ โอเค
น้ำให้เดือดนะคะ
ทีนี้ป้าส้มจะทำการลวกหอยก่อนค่ะ เทลงไปเลย โอ้ย ช้อนช้อนช้อนนะคะ ช้อนค่ะ คนค่ะ หอมมาคนค่ะ เราจะลวกหอยก่อนเอาไปปรุงนะคะ เพราะว่าบางทีหอยนี่เขาจะมีเขาจะมีพิษนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทออกค่ะ เราลวกนะคะ เดี๋ยวป้าเอาไปเทใส่ ป้าคะ เดี๋ยวเอาหอย เอาหอยไปเทให้ก่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะเทหอย เราก็จะกรองเอาแต่หอยนะคะ ไปใส่แกงนะคะ เราลวกนะคะ ไม่ให้สุกนะ ถ้าสุกมากเกินไปมันก็จะแข็งนะคะ เพราะว่ามันจะมีเศษมีอะไรทีนี้เราก็จะได้ลวกก่อนนะคะเราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะใส่หอยลงไปนะคะ เทลงไป โอ้ เทลงไปเลย เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เพราะว่าหอยเราลวกแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดโรยแล้ว เราจะไม่แกงนานนะคะ เพราะว่าเราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ ใช่ ใส่ใบมะกรูดลงไป หอยนี่ถ้าเราไม่ล้างดีๆ เราก็ลวกให้นะ เพราะว่าเขาจะมีเศษเปลือกหอยมาด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หอยแมลงภู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนผสมจัดจานนะคะ น่ากินไหม ต้องให้สุกนะคะ หอยแมลงภู่นี่บางคนก็แพ้นะ แม่ของป้าส้มนี่กินเสร็จได้ไปโรงพยาบาลเลยนะ มันก็ถูกเฉพาะสำหรับบางคนเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนจัดจานค่ะเพื่อนๆตอนนี้แกงขี้เหล็กของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เมนูอาหารใต้นะคะป้าส้มโขลกพริกแกงเอง อย่างที่ป้าส้มเคยพูดทุกครั้งนะคะ อาหารกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ มันอยู่ที่ความชอบ แล้วก็แต่ละครอบครัวจะทานไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ ถึงจะเป็นเมนูเดียวกัน อาหารประเภทเดียวกัน แต่ก็ในการปรุงก็คือเคล็ดลับของครัวใครครัวมันนะคะ แต่รับรองว่าสูตรของป้าส้มอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หอยแมลงภู่ค่ะนะคะ แล้วก็ทานเป็นอะไรดีอะ ทานกับผักสดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ